เอ้ยไม่ได้ยินดอกมันปึก ต้องเปิดประตูรั่วเบาๆ พอเปิดแล้วเสร็จปุ๊บจังเอิญมันมา เยี่ยมมากนะเวลานี่เขามาเลยเพี้ยนเขามาเลยเพี้ยน เจ้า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  เจ้าเจ้าเจ้าเปิดประตูแล้วเจ้า เจ้าเจ้า เจ้าเจ้า ข้าเจ้า ว้า อาดบอแลนหากูเลยโคตรแมงแลนออกแลนสิออกแต่ทางประตูมาฆ่านี่ เอ้ยมึงมาคิดหอดกูแล้วมึงคิดจะสิรู้อย่างเดียวนั่น พ่ออยู่นี่ พ่อกลับมาแล้ว มึงตื่นมานี่เจ้า เอา พ่อกลับมาแล้ว ตื่นเต้นก่อนเออตื่นเต้นเอาพ่อกลับมาแล้ว ชีวิตมือหนึ่ง แม่งคิดแต่เดืออาจารย์นัดแบงแล้ว อย่าขึ้นไปโอ้ ลงมา โอ้บิก เป็นบอส สู้กับประท่านมันเนาะ
มาลงมาเร็วลงมาเร็ว
โอ้ย สู้กับประท่านมันเนาะ เอาแล้วก็มีสามตัว
อีกตัวหนึ่งไปไหน
พระเพียน
อีกตัวหนึ่งไปไหน
นี่นั่นในบ้าน ก็มีสามตัว ก็มีสามตัว สัก จากพ่อกลับมาแล้วไปไปน้ำมัน โอ้ยคือฝ่าวแถวนอ สัก สัก ไม่ได้ยินบ่หูน่ะ สัก ก็มาท่านมูว่ามูไปใส่เบิด สัก มา กลับมาแล้วเร็ววิ่งโอ้ยมึงเออตั้งโดนมึงไม่แลน วิ่งกลับมาแล้วแลนออกมาใหม่เลยมึงบ่ท่านมูแลน แลนออกมาต้อนรับไหมเออ เร็วกว่านั้นไปรับแขกไปรับแขก ไปเออ เออ อุ้ย มึงนี่บลูเลยแขกมาบ้านก็ต้องออกมารับแขก ให้ออกมาต้อนรับ
ขึ้นรถมา
เอาคืนรถไว้
ขึ้นไหม
คืนไปให้มันครบสูตรบ่มีปัญญาคืน อุ้มอุ้มอุ้มมันแน่อุ้มมันแน่นานอุ้มมันแน่
รถไหม
มันอยากให้อุ้มมันอยากให้อุ้ม อุ้ม อุ้มมันแหม่ไม่ต้องอุ้มคือรถ ไม่อุ้มมันอ่ะไม่มันต้อง มันเป็นมารยาทมันต้องอุ้มหมาบ้านหลังนี้ อุ้มหน่อยค่ะอุ้มหน่อยค่ะอุ้มหน่อยค่ะ
มาอุ้มหน่อยเร็ว
อุ้มอุ้มมัน อุ้มไม่ขึ้นเด้อ อุ้มอุ้ม เออ
ยังเราไม่ไหว
ถ้าถ้าถ้ามาบ้านหลังนี้ต้องอุ้มหมามันเสียมารยาท
อุ้มบ่ขึ้นวะ
โอ้ มันเสียมารยาทนะมันเสียมารยาทต้องอุ้มเราเองขึ้นสิ <laughs> มันเสียมารยาท อ่ามันเสียมารยาทต้องอุ้มเลยโอ้ เราจะตาย <laughs> เอาใหม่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  เอาเอาใหม่เอาใหม่มันเสียมารยาท เศร้าเศร้าเศร้า บอบอเขาอุ้มมาขึ้นดอกเขาตัวน้อยก็มึงอีก มันเสียมารยาท จากสามมึงก็จะพูดอะไรจากมึงคิดว่ามึงตัวน้อยป่ะ ตัวตัวควายเลยมันรู้สึกอะไรมาตอนรับเลยนี่หมากูนี่เป็นไงล่ะสอนมาดีไปกลับไปเบิร์ดแล้ว แขกมาจังมาไหมไปพอกันไหม จังมารับแขกไหมไปสำนันละ